สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยรู้สึกเนาะคะกับความคิดที่ว่าแบบเออมันสายไปแล้วหรือเปล่าที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความฝัน หรือแม้แต่การเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ จากข้อความในตอนพลังการเริ่มต้นใหม่ที่เขาตั้งคำถามน่าสนใจว่าไอ้ความคิดว่าสายไปแล้วเนี่ยเอ่อมันจริงเสมอไปไหม แล้วก็มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลนี้นะคะ คือเขาบอกว่าบางทีการที่เราเริ่มช้าเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อดีซะอีก
อือฮึ ยังไงเหรอครับ
ก็คืออาจจะหมายถึงว่าเรามีความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นนะ ซึ่งอันเนี้ยล่ะค่ะ คือพลังซ่อนเร้นที่เราอาจจะมองข้ามไป
อ๋อ ครับ น่าสนใจครับ
ไอ้ความรู้สึกสายไปแล้วที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเนี่ยค่ะ มันมักจะมาจากการที่เราอดไม่ได้ที่จะแบบว่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เห็นเพื่อนๆ หรือคนรอบข้างเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้วในเส้นทางของเขา แต่เราเพิ่งจะมาคิดเริ่ม หรือแบบอยากจะเปลี่ยนทาง มันก็ท้อได้ง่าย ๆ เลยเนาะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้ในแหล่งข้อมูลเขาก็เชื่อมโยงกับแนวคิดที่ว่า คนที่เริ่มต้นช้าอาจจะเป็นคนที่เอ่อเข้าใจตัวเองมากที่สุดก็ได้นะครับ อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าพลังซ่อนเร้น คือแหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่า การที่เราใช้เวลามากขึ้นในการค้นหาตัวเอง ลองผิดลองถูก หรือว่าผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะๆเนี่ย พอถึงจุดที่เราตัดสินใจจะเริ่มอะไรใหม่ๆ จริง ๆ จังๆนะครับ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เอ่อมันหนักแน่นกว่า มันมาจากความเข้าใจความต้องการของตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบทำตามๆกันไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันผ่านการตกตะกอนมาแล้ว
ประมาณนั้นครับ
แล้วในแหล่งข้อมูลเขาได้อธิบายกลไกเบื้องหลังเพิ่มเติมไหมคะว่าทำไมการใช้เวลานานขึ้น ถึงอาจจะทำให้เข้าใจตัวเองดีขึ้นได้ขนาดนั้น
หรือเป็นนกลไกทางจิตวิทยาเป๊ะๆนะครับ แต่เขาชี้ให้เห็นภาพรวมว่า การใช้เวลาที่นานขึ้นเนี่ย มันช่วยให้เราได้ตกผลึกความคิดจริง ๆ ทำให้การตัดสินใจเริ่มใหม่นั้นน่ะ มันมาจากฐานที่มั่นคงกว่า คือรู้แล้วว่าทำไปทำไม เราต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งมันก็จะต่างจากการตัดสินใจเร็วๆ ที่บางทีอาจจะยังมีความสับสนอยู่บ้าง
อืม จริงด้วยค่ะ ฟังดูแล้วก็สอดคล้องกับคำพูดของ Adam Grant ในหนังสือ HiddenPotential ที่แหล่งข้อมูลยกมาพอดีเลยนะคะ ที่เขาบอกว่า it's never too late to start becoming the person you want to be หรือแปลง่ายๆ ก็คือ ไม่มีคำว่าสายเกินไป ถ้าเราอยากเป็นในสิ่งที่เราควรจะเป็น มันเหมือนการปลดล็อกความคิดเลยนะ ว่าเรื่องการเริ่มต้นเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่อายุหรือว่าเวลาเลย
ใช่เลยครับ แล้วประเด็นนี้น่าสนใจมาก แหล่งข้อมูลเขาก็ขยายความต่อนะครับว่า การที่เราเริ่มช้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราด้อยกว่าใครเลยนะ คือหลายคนมากๆเลยครับ ที่ต้องใช้เวลาค้นหาตัวเองนานหน่อย กว่าจะเจอทางที่ใช่ หรือกว่าจะกล้าเปลี่ยนแปลงจริง ๆ แล้วไอ้ความช้าตรงนี้แหละครับ ที่อาจจะสร้างความมั่นใจในทางเลือกนั้นๆ ให้เราได้มากกว่าคนที่รีบๆตัดสินใจไปก่อนด้วยซ้ำเพราะมันผ่านการคิดการกลั่นกรองมาแล้วจริง ๆ
อือหือ ในแหล่งข้อมูลนี่มีตัวอย่างชัดเจนเลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องของคนที่เปลี่ยนสายงานตอนอายุ สี่สิบ แล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมซะอีก หรือว่าจะเป็นนักกีฬาที่เข้าลีกใหญ่ ๆ ตอนอายุแบบ สามสิบ ปลายๆ แล้ว แต่กลับโดดเด่นมากเพราะมีวินัย มีความเข้าใจในเกมที่สะสมมานาน
ใช่ครับ ใช่
หรือแม้แต่เคสที่แบบเริ่มเรียนมหาลัยตอนที่ลูกเข้าโรงเรียนแล้ว แล้วก็เอาความรู้ใหม่นั้นมาพลิกชีวิตครอบครัวได้เลย โห
ครับผม จากตัวอย่างพวกนี้แหละครับ แหล่งข้อมูลเขาก็เลยกลั่นออกมาเป็นเทคนิค หรือแนวทางที่น่าสนใจสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ อย่างแรกเลยคือ ลองเปลี่ยนมุมมองก่อนเลยครับ จากที่คิดว่าสายไปแล้วเนี่ย ลองเปลี่ยนเป็นเรายังไม่เคยเริ่มต่างหาก เพื่อเป็นการ reset ความคิดตัวเอง
อ๋อ เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับ แล้วก็ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า ถ้าเราเริ่มทำมันต่อนนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้า ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน อันเนี้ยเพื่อสร้างแรงผลักดันสร้างกำลังใจ นอกจากนั้นนะครับ แหล่งข้อมูลยังเน้นเรื่องการยอมรับอดีตด้วย คือให้รับรู้สิ่งที่ผ่านมา แต่ไม่ต้องให้มันมาจำกัดอนาคตของเรา และหัวใจสำคัญที่สุดเลย คือการลงมือทำครับ เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ก็ได้นะ ไม่ต้องใหญ่โต แต่ขอให้เริ่มทันทีเลย
ทันทีเลยนะคะ
ครับ ไม่ต้องไปรอความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ เพราะเอาจริงๆบางทีมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ ความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ ฟังดูแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดจากแหล่งข้อมูลนี้ก็คงไม่ใช่ว่าเราเริ่มได้เร็วแค่ไหน แต่เป็นการที่เรากล้าเริ่มหรือเปล่ามากกว่าเนาะไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่ตรงจุดไหนของชีวิตก็ตาม
ถูกต้องเลยครับ และข้อคิดที่แหล่งข้อมูลเขาทิ้งท้ายไว้นี่ ผมว่ามันก็น่าจะกระตุ้นต่อมความคิดเราได้ดีทีเดียวเลยนะครับ เขาบอกว่าตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ ทุกวันมันคือโอกาสใหม่เสมอ
อืม
ศักยภาพที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ย บางทีมันอาจจะรอแค่การตัดสินใจเริ่มเท่านั้นเองครับ
โห
เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีอะไรที่เราอยากทำมาก ๆ แต่ยังติดกับดักความคิดว่ามันสายไปแล้วอยู่หรือเปล่า